สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนุกนะคะ วันนี้ก็เห็นว่าหน้าค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวนะ เพราะว่าวันนี้นะคะนุกจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปแต่งหน้าถ่ายบัตรกันค่ะ บางคนเนี่ยต้องถ่ายบัตรประชาชนนะคะ ใบขับขี่หรือแม้กระทั่งบัตรนักศึกษาพาสปอร์ตก็ตามนะคะ ก็ต้องทำให้มันดูดีนิดนึงนะเวลาที่จะไปยื่นที่ไหนจะได้ไม่อายใครค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ นุกก็จะลง primer ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นของนามินะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นเลย ลงไปเนี่ยก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ นุกจะใช้ตัว บี บี ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ทาลงไปแล้วแทบไม่ต้องทาแป้งเพิ่มเลยค่ะ คุมมันด้วยแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ คอนซีลเลอร์นี่ไม่ต้องเลย ปิดมิดนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบฉ่ำๆนะคะ ก็สามารถเลือกเป็น ซี ซี Lady Cushion ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฉ่ำเนาะ ต่อมานะคะ นุกก็จะ shading หน้าเลย ใช้เป็น contour stick นะคะ ทำให้เรามีดูมีกรอบหน้าขึ้นเวลาที่เราถ่ายบัตรนะ จะได้ดูหน้าคมชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหน้าเล็กลงค่ะ เน้นตรงช่วงจมูกแล้วก็ตรงกรอบหน้านะคะ ให้หน้าดูเล็กลงค่ะ ใช้ด้านสีขาวนะคะ ทำให้หน้าของเราพุ่งมากยิ่งขึ้นด้วย ทำให้ดูเด่นขึ้นเวลาถ่ายรูปค่ะ จากนั้นนะคะ นุกใช้ อี ทู ดี Play Stick นะ ใช้เป็นแบบปัดแก้มนะคะ ลงไปตรงแก้มนะ แล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะ เกลี่ยตรงทุกอย่างที่เราลงไปนะ ให้มันทั่วหน้าค่ะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติเนาะ แล้วก็ดูหน้าพุ่งด้วย ดูไม่โป๊ะนะ เกลี่ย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  เกลี่ยนานเวอร์ หน้าก็จะดูเล็กลงแล้วนะคะ เพราะว่าเรามี shading ข้างๆแก้มมานะ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ นุกเน้นให้มันค่อนข้างคมเข้มเนาะ เผื่อว่าเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ย อะไรที่เราแต่งไปบนหน้าเนี่ย มันจะชอบจางหายไปกับรูปนะคะ ก็เลยจะเน้นให้มันเข้มนิดนึงเนาะ เอาทรงคิ้วตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ แค่เลือกสีที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงค่ะ แล้วก็ blend เลย แต่งตาจะเน้นสีน้ำตาลนะคะ ค่อนข้างทาให้มันเข้มนิดนึงนะ จะได้ทำให้ตาของเราดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ นุกก็เอ่อไฮไลท์ไว้ให้ดูแล้วในคลิปนะคะ ว่าเราจะลงตรงไหนบ้างนะ ตอนแรกเนี่ยก็ใช้สีขาวมุกนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนเลย หลังจากนั้นเนี่ยใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ มาคัดเบ้าเบาๆค่ะ ให้เราดูมีเบ้าตามากยิ่งขึ้นนะคะ ตาก็จะได้ดูโตขึ้นเนาะ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มาลงให้ชิดขอบตาเลยนะ ตัวนี้ก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยดูชัดมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกนะคะ หลังจากนั้นเน้นดวงตาให้ดูสว่างยิ่งขึ้นด้วยสี shimmer นะคะ ลงไปที่กึ่งกลางตาเลย แล้วก็ใช้สีขาวมาไฮไลท์บริเวณหัวตาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตาของเราก็จะดูกลมโตขึ้นแล้วค่ะ เออ ขั้นตอนเยอะดี <laughs> ลงช่วงหางตาด้วยนะคะ ก็ทำให้ตาดูโตขึ้นอย่างที่บอกแหละ หรือว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องลงก็ได้นะคะ ต่อไปนุกจะใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่มันค่อนข้างดำมากๆนะ มาเขียนให้ชิดขอบตาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอายไลเนอร์เนี่ยก็เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่า fix อะไรมาก เอาที่มั่นใจ เพราะว่าบัตรจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานเนาะ แค่เน้นให้มันค่อนข้างเข้มแค่นั้นเองค่ะ ปัดมาสคาร่านะคะ ให้ยาวแล้วก็ทำให้ขนตาดูหนาขึ้นค่ะ เท่านี้เราก็ได้ตาแล้วง่ายมากๆ ทาปากกันค่ะ จะเน้นปากสีแดงเนาะวันนี้ เพราะว่าต้องการความติดทนชัดในรูปนะคะ ก็จะลงอุทัยทิพย์นะให้ทั่วปากเลย แล้วก็ทาลิปเวทแอนด์ไวน์นะคะ ทับไปที่ด้านในค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะคะ นุกก็ใช้เครื่องสำอางที่มีราคาย่อมเยาวค่ะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้สามารถแต่งตามกันได้นั่นเองนะคะ ข้อแนะนำนะคะในการถ่ายบัตรเนี่ยแนะนำให้ใส่เสื้อคอปกนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบมีตรงนี้นิดนึง มันจะได้ดูแบบผอมลงนะคะ shading contour สามารถจัดเต็มได้เลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะสำหรับทรงผมนะคะ นุกก็แนะนำให้ผูกหางมานะคะ หรือว่าการเอาผมทัดหูไปให้เห็นแบบว่าใบหูของเราครบนะคะ จะได้ไม่ต้องถ่ายใหม่หลายรอบเนาะแล้วก็เวลาไปยื่นที่ไหนเนี่ยจะได้ใช้งานได้ค่ะ วันนี้นะคะนุกไปก่อนแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe คลิปให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย